วันนี้มาดูวิธีทำเมนูผักโขมอบชีสเบคอนนะครับทำยังไงให้อร่อยได้มาตรฐานของ Ohm Cuisine นะฮะ วิธีทำง่ายมากนะอันนี้แล้วก็ของตกแต่งไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับมาดูกันครับวิธีทำยังไง อันนี้นะครับเอาสินค้าออกมาจากช่องแช่แข็งนะครับ ตอนนี้คือจะเป็นช่วงที่เอาออกง่ายมากเลยเนาะ เห็นไหมแค่ อย่าเอากรรไกรไปตัดหรืออะไรนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะเกิดเศษพวกอลูมิเนียมฟอยล์เข้าไปในเนื้อได้จากการที่เราตัดเนาะเราใช้ บีออกมาเลย เนาะ จากแข็งๆนะครับแล้วก็ลงภาชนะที่มัน ไซส์พอดีกับไอตัวภาชนะเนาะ แล้วก็เข้าเวฟ4นาที เข้าเวฟนะครับ4นาทีนะอันนี้ ไม่ต้องปิดฝานะแบบนี้เลย4นาที อันนี้เวฟ4นาทีเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ร้อนมากนะครับหาผ้าด้วยนะครับอันตรายมากนะ หาผ้ามาช่วยโอเค เยิ้มน่ากินมากอันนี้นะครับก่อนเสิร์ฟนะครับเมนูนี้ต้องเช็คเสมอนะครับว่ามันร้อนถึงตรงกลางหรือเปล่านะวิธีเช็คง่ายๆครับเพียงแค่หามีดปลายแหลมหรือเหล็กแหลมนะครับทิ่มเข้าไป ตรงกลาง ถึงข้างล่างสุดเนาะแล้วก็มาแปะที่หลังมือดู ถ้าสะดุ้งแสดงว่าโอเคครับ